เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2567 พลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพน้อยที่ 2 พร้อมคณะผู้บังคับบัญชานำกำลังพลร่วมพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในวันกองทัพไทย ณ ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา ประกอบด้วย พิธีสงฆ์ พิธีสักการะพระพุทธวิชัยเสนีนาถและศาลพระนครราช พิธีวางพวงมาลาอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ประตูชุมพล พิธีสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หน้าประตูค่ายสุรนารี พิธีวางพวงมาลาอนุสาวรีย์วีรไทย พิธีถวายเครื่องราชสักการะพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 และพิธีถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทั้งนี้วันที่ 18 มกราคมของทุกปีถือเป็นวันยุทธหัตถีวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือวันกองทัพไทย และถือเป็นวันกองทัพบกแห่งประเทศเพื่อรำลึกถึงวาระที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาของพม่าและได้รับชัยชนะ